สนามกอล์ฟ บลูแคนยอน คันทรี คลับ จัดแถลงข่าวแข่งขันกอล์ฟอาชีพสตรีของเกาหลีใต้ เคแอลพีจีเอ ทัวร์ ต่อเนื่องเป็นปีที่สอง ในรายการ บลูแคนยอน เลดี้ส์ แชมเปี้ยนชิพ ปีนี้พิเศษด้วยการเปิดแมตช์ฤดูกาลแข่งปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมเพิ่มเงินรางวัลจากเดิม หกแสนห้าหมื่น บาทเหรียญสหรัฐ หรือราว ยี่สิบสองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท มาเป็น แปดแสน เหรียญสหรัฐ หรือราว ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า ล้านบาท อีกทั้งจัดแข่งขันรอบคัดเลือก รวมถึงเชิญนักกอล์ฟจากไทยและนานาชาติ ร่วมแข่งขัน หวังพัฒนากีฬากอล์ฟในเมืองไทย กระตุ้นการท่องเที่ยว และแสดงศักยภาพสนามในการจัดการแข่งขัน โดยงานแถลงข่าวจัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เมื่อวันอังคารที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา งานนี้ได้รับเกียรติจากคุณประพันธ์ อัศวอารี ประธานกรรมการบริษัท บลูแคนยอน คันทรี คลับ จำกัด คุณพิชชา ภูลสถิติวัฒน์ ผู้นำเข้าตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของแบรนด์ แอนิลกอล์ฟ ประเทศไทย และคุณณัฐพล ทองนิลพันธ์ ผู้อำนวยการกองส่งเสริมพัฒนากีฬาอาชีพ สำนักงานคณะกรรมการกีฬาอาชีพ การกีฬาแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยสามนักกีฬารับเชิญร่วมแข่งขันประกอบด้วย โปรเปียโน อภิชญา ยุบล โปรว่าน จารวีบุญจันทร์ โปรปาย พัชจุธาคงกระพันธ์ และโปรข้าวกล้อง กีรัตยาฟูเจริญ ร่วมที่งานในวันนี้ สำหรับการแข่งขัน เค แอล พี จี เอ เป็นลีกการแข่งขันกอล์ฟอาชีพหญิงของเกาหลีใต้ นับเป็นหนึ่งในห้าทัวร์กอล์ฟสตรียิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เริ่มจัดต้นปีการแข่งขันเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พร้อมกับมีการคิดคะแนนสะสมอันดับโลก Rolex Women's World Golf Ranking และนับเป็นหนึ่งในแปดทัวร์กอล์ฟ เช่นเดียวกับ แอล พี จี เอ ทัวร์ Japan แอล พี จี เอ ทัวร์ และ Lady European Tour ดับเบิลยู พี จี เอ ทัวร์ เอปสันทัวร์ Lady European Tour Accessory และ China แอล พี จี เอ ทัวร์ โดยเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ นับเป็นปีที่ สี่สิบเจ็ด ของการแข่งขันกอล์ฟอาชีพของสตรีหญิงในประเทศเกาหลีใต้ โดยแข่งขันทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด รายการ
ขัน ปีที่สองนี้นะครับ มีความพิเศษยังไงบ้างครับ
ข้อหนึ่งก็ เอ่อเป็นรายการสี่วันนะครับแล้วก็มีตัดตัวนะฮะเอ่อสองวันแรกคนที่ผ่านหกสิบคนก็จะได้เข้าไปแข่งกันสองวันสุดท้ายนะฮะ เราก็ปีนี้ก็จะมีนักกีฬาในเอเชียนะครับมาเพิ่ม นอกจากเกาหลีแล้วก็จะมีนักกีฬาในเอเชียประมาณสี่สิบคน นะโดยเฉพาะทางฝ่ายไทยเนี่ยก็จะประมาณสิบคนถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะซึ่งจะทำให้โอกาสของนักกอล์ฟไทยก็มีมากขึ้นนะฮะแล้วก็มันทำให้รู้สึกเข้มแข็งขึ้นนะครับในเรื่องของทัวร์นาเมนต์ว่ามีทั้งตั้งแต่ญี่ปุ่นไปถึงอินเดีย นะฮะที่จะมาจอยด้วยเพราะฉะนั้นทีมงานผมเชื่อว่า ต้องถามนักกอล์ฟไทยเนี่ยสู้ได้ไหม
สู้ได้ค่ะ
นะสู้ได้นะครับ
ถ้าดูจากความตั้งใจขนาดนี้เนี่ยนั่นนั่นหมายความว่าเป้าหมายข้างหน้าทัวร์นาเมนต์ปีที่สามปีที่สี่จะถูกยกระดับให้มันสูงขึ้น
ถูกต้องครับนะฮะเราก็ พัฒนาทุกปีให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เพื่อพยายามให้โอกาส นักกอล์ฟไทยนะครับโดยเฉพาะนักกอล์ฟไทยเนี่ยสตรีเนี่ยผมเชื่อว่ายังมีโอกาสอีกเยอะเพราะว่า ใน สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนักกอล์ฟหญิงเราเนี่ยก็สร้างชื่อเสียงไว้มากครับเช่นคนนี้นี่ก็เพิ่งติดอันดับหนึ่งในห้าของรายการใหญ่มา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ทำให้รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็อยากจะเขาเรียกกันมี inspiration มีความรู้สึกที่อยากจะมีส่วนร่วมมากขึ้นครับ
ค่ะการบวกเพิ่มของเงินรางวัลก็น่าจะสร้างแรงบันดาลใจและสร้างแรงกระตุ้นได้มากขึ้นด้วย
ครับก็ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ field มันมากขึ้นด้วยใช่ไหมครับคนที่จะมาเล่นก็หนึ่งร้อยยี่สิบคนนะเราก็พยายามที่จะสร้างแรงจูงใจให้มันดีขึ้น
ค่ะ
นะครับเพราะว่า เห็นนักกอล์ฟอาชีพไทยแล้วสงสาร รายการเมืองไทยเนี่ย บางทีไปแข่งสี่วันเนี่ย ได้รางวัลคือถ้าไม่ได้ตัดตัวเนี่ยก็ขอโทษนะครับค่าโรงแรมค่าเดินทางไม่พอเลย นะผมก็ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่จะพัฒนาตรงนี้กันสักทีนะมันมันทำให้แบบ น่าเศร้าอ่ะเพราะว่าเขาฝึกฝนมาเป็นสิบสิบปีนะครับกว่าจะมาเป็นโปรได้นะฮะฉะนั้นมันวงการกีฬาตรงนี้เนี่ยกอล์ฟเนี่ยน่าจะ ร่วมมือร่วมใจกันที่จะพัฒนาเรื่องตรงนี้ให้ มีนักกีฬาเพิ่มขึ้นนะครับ ครับ
ขอถามคุณพลอยบ้างครับ
ค่ะ
มองเห็นโอกาสยังไงกับการเข้ามาสนับสนุนรายการนี้เป็นปีที่สองครับ
เอ่อคิดว่า
ปีที่สองเนี่ยเราต้องเดินหน้าขึ้นไปอีกนะคะ จริง ๆ แล้วการสนับสนุนหรือการทำให้รายการเนี่ย
เนี่ยเจ๋งไหม
แบบสำเร็จอย่างยั่งยืนเนี่ยคือความต่อเนื่อง
ไปแข่งเมืองไทยไปที่ไหน
นะคะนั่นคือความเชื่อของทางบริษัทเลย
เงินรางวัล
แล้วก็คิดว่า
ค่าใช้จ่ายไม่พอ
เป็นโอกาสที่ดีนะคะ แล้วเราก็เป็นเกียรติมากที่ได้สนับสนุน รายการระดับประเทศระดับนานาชาติขนาดนี้เลยค่ะ
อยากเห็นอะไรในสนามกอล์ฟบ้างครับ
อยากเห็นเนี่ยค่ะนักกอล์ฟทั้งความดุเดือดในสนามเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นสีสันเลยนะคะ แล้วเวทีอันเนี้ยก็ได้เปิดให้กับนักกีฬากอล์ฟไทยเนี่ยได้ไปสู้และดวลกับนักกีฬากอล์ฟเกาหลี ซึ่งคิดว่าน่าจะมันแน่นอนค่ะ
ขอขอถามนักกีฬาบ้างครับเปียโนใครขยับใกล้ๆนิดนึง
ค่ะ
เปียโนเล่นเป็นปีที่สองนะครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างตั้งเป้ายังไงบ้างครับกับปีนี้ครับ
ค่ะ ปีนี้ก็ตั้งเป้าไว้ค่ะว่าจะอยู่ในระดับ top ปีที่แล้วเอ่อก็เล่นได้ได้ค่อนข้างดีค่ะ แต่ว่าถือกับถือว่าเป็นการเล่นครั้งแรกค่ะ แล้วเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างมีความเข้มข้นสูงด้วย แล้วเป็นแมตช์ที่หนูเรียกได้ว่าเป็นแมตช์ที่เตรียมความพร้อมก่อนที่จะเริ่มเล่นสายทัวร์ในแบบใน แอล พี จี เอ ทัวร์ด้วยค่ะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าปีนี้ก็จะได้มีแบบมีอะไรแบบเอ่อความท้าทายที่ที่เพิ่มมากขึ้นจากจากปีที่แล้วด้วย เพราะว่าด้วยเงินรางวัลที่สูงขึ้นด้วย แล้วก็หนูก็มีความเตรียมพร้อมจากปีที่แล้วค่อนข้างเยอะด้วยก็ ค่อนข้างมั่นใจค่ะว่าจะทำได้ดีค่ะ
ด้วยด้วยประสบการณ์ของความเป็นเจ้าถิ่นเนี่ยสร้างความได้เปรียบบ้างหรือเปล่าคะ
ด้วยสภาพอากาศหนูว่าสร้างความได้เปรียบได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ค่ะแล้วก็สภาพสนามที่ที่เป็นสนามในประเทศไทยอยู่แล้วด้วย ก็หนูก็มีส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะได้เปรียบด้วยค่ะ
เชิญชวนแฟนกอล์ฟที่ติดตามเราแล้วก็ติดตามเพื่อนๆคนอื่นๆไปดูที่สนามหน่อยครับ
ค่ะก็อยากจะให้มาดูกันถึงขอบสนามเลยนะคะ เข้าใจค่ะว่าจะเดินทางมาค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าอยู่ที่ภูเก็ตด้วยอาจจะต้องเดินทางไกลหน่อย แต่ก็เรามีถ่ายทอดสดค่ะทางทีวีนะคะ ก็ยังไงก็ฝากดูทางถ่ายทอดสดด้วย หรือถ้าใครที่มีเวลาแล้วอยากมาดูถึงขอบสนามเลย อยากเห็นความสวยของนักกีฬาไทยทุกคน แล้วก็ความสวยของนักกีฬาเกาหลีก็อยากให้มาดูตัวจริงที่ขอบสนามกอล์ฟเลยค่ะ
ว่านมีอะไรให้ให้ว่านพูดนิดนึงครับสลับกับเปียโนหน่อย
ให้ฝากมา
ปีแรกที่มาเล่นรายการนี้แล้วก็ปีนี้จะเล่นใน เค แอล เป็นหลัก เตรียมตัวยังไงบ้างแล้วก็ การเล่นครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็อันนี้นะคะก็เป็นปีแรกที่ได้มาเล่นรายการ Blue Canyon Lady Championship ค่ะแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้เล่นสนาม Blue Canyon นะคะก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าได้ยินชื่อเสียงเรียงนามกับสนามนี้มาค่อนข้างมากค่ะเป็นสนามที่สวยแล้วก็ค่อนข้างจะ challenge ท้าทายทั้งทางด้าน condition ที่ดีและพร้อมมากๆแล้วก็บวกกับ layout แล้วสไตล์การปักธงของ เค แอล พี จี เอ นะคะก็รู้สึกว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะแล้วช่วง off season นี้ก็มีการพยายามบิวร่างกายให้แข็งแรงมากขึ้นเตรียมพร้อมสำหรับไปเล่น เค แอล พี จี เอ ทั้งซีซั่นค่ะแล้วก็มีปรับวงที่คิดว่าน่าจะทำให้มันเหมาะสมกับสนามของที่เกาหลีแล้วก็บลูแคนยอนมากขึ้นค่ะก็หวังว่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นในรายการนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ